ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้ทีมงานจะทำการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับไตรมาสสุดท้ายของปี 2567 นั่นคือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนที่จะขึ้นถึงปีใหม่กันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 6 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนค่ะ ในคลิปนี้ทีมงานอาศัยหลักการพยากรณ์จร ซึ่งอ้างอิงความรู้โหราศาสตร์จากตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระประมานุชิตชิโนรสกล่าวไว้ว่า พระเคราะห์ตัวใดจรถึงในชะตา ร้ายดีจะมีมาในมาสาอาทิตย์จร จะแจ้งแห่งดิถีในราศีสาธุธร195 อันสัญจรอาจารย์สอนว่าสำคัญ มีความหมายว่าพระเคราะห์จรมีอิทธิฤทธิ์ส่งผลก็ต่อเมื่อได้รับพลังหรือแสงจากดาวอาทิตย์ ซึ่งตำแหน่งของดาวจรในจักรราศีที่จะได้รับแสงจากดาวอาทิตย์ คือเป็น 195 กับอาทิตย์ คำว่า 1 หมายถึงร่วมราศีกับดาวอาทิตย์ 9 คือเริ่มนับจากอาทิตย์ไป 9 ช่องหรือ 9 ราศี 5 คือนับเริ่มจากอาทิตย์ไป 5 ช่องหรือ 5 ราศี ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าดาวที่เป็น 195 กับดาวอาทิตย์ก็คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับดาวอาทิตย์นั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้ทีมงานจะโฟกัสเฉพาะดาวนพเคราะห์จรที่มีออร่า คือดาวจรที่ทำมุมตรีโกณหรือเป็น 195 กับอาทิตย์ ส่วนดาวอื่นๆจะถือว่าส่งผลน้อย ส่งผลไม่โดดเด่นค่ะ
ในการพยากรณ์ด้วยหลักการนี้ เจ้าชะตาสามารถตรวจเช็คเพิ่มเติมได้อีกว่า ดาวจรที่รับแสงจากอาทิตย์ในการพยากรณ์เป็นดาวที่ดีหรือร้ายสำหรับตัวเรา โดยอาศัยการดูพื้นดวงชะตาเป็นสำคัญ อาศัยหลักการจากตำราเคล็ดลับโหราศาสตร์ฉบับพิสดารและกาลจักร โดยโหรแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์กล่าวไว้ว่า ดาวเดิมดีจรมาดี ดาวเดิมร้ายจรมาก็ร้าย ดาวเดิมดีนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพสหัชชะ ลาภะ ปัตตนิของดวงชะตากำเนิด ดาวเดิมร้ายนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพอริมรณะวินาศะของดวงชะตากำเนิด ดังนั้นถ้าเรามีดวงเดิม หรือดวงชะตากำเนิดอยู่ เราก็จะรู้ได้ว่าพื้นดวงของเรานั้นมีดาวอะไรบ้างที่ดีต่อลัคนา ดาวที่ภพสหัชชะนั้นหมายถึงมิตร ดาวในช่องนี้จึงเป็นเพื่อนของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมให้นับหนึ่งที่ลัคนา ช่องที่2จะเป็นกระดุมพระ ช่องที่3เป็นสหัชชะ บางตำราจึงเรียกว่าดาวที่เป็น3กับลัคนา ดาวที่ภพปัตตนิแปลว่าภรรยา ดาวในช่องนี้จึงเป็นคู่ครอง คนสนิท คนรู้ใจของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่อยู่ตรงข้ามกับลัคนา จึงเรียกว่าช่องเล็งลัคนา หรือเป็น7กับลัคนา ดาวที่อยู่ในภพลาภะแปลว่าลาภผล ความสำเร็จ และสิ่งที่ลัคนาจะได้รับ เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่เป็น11กับลัคนา ในแต่ละช่องอาจจะมีดาว ไม่มีดาว หรือมีดาวหลายดวงก็เป็นได้ เราก็จดจำทำบันทึกเอาไว้ ว่าดาวเหล่านี้เป็นดาวที่ดีประจำตัวเรา
และในทางกลับกันเราก็มาดูว่าพื้นดวงของเรามีดาวเดิมอะไรบ้างที่ร้ายต่อลัคนาของเรา ดาวที่ภพอริแปลว่าศัตรู ดาวในช่องนี้จึงเป็นศัตรูอุปสรรคของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น6กับลัคนา ดาวที่ภพมรณะแปลว่าความตาย ดาวในช่องนี้จึงเป็นโรคภัย ความตายและความเสื่อมโทรมของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น8กับลัคนา ดาวที่ภพวินาศะแปลว่าความพินาศ ดาวในช่องนี้จึงเป็นความพินาศเสียหายและความล่มสลายของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น12กับลัคนา ดาวที่ดีเมื่อจรมาดีก็ส่งผลดีเลิศประเสริฐศรี แต่ถ้าจรมาตกช่องเบียนคืออริมรณะวินาศะก็ยังช่วยลดทอนโทษให้เบาบางลงได้ ส่วนดาวที่ร้ายกับเรา เมื่อจรมาร้ายส่งผลร้ายอย่างแน่นอน แต่สำหรับดาวที่ไม่ดีและไม่ร้าย ก็สามารถทำนายผลกลางๆไปตามนิสัยดาวได้เลยค่ะ เมื่อได้หลักการดังนี้แล้ว การดูดาวจรก็จะรู้ดีร้ายได้ชัดเจน และเป็นเรื่องเฉพาะของเจ้าชะตาชี้ชัดได้อย่างแม่นยำค่ะ
ในตอนนี้ทีมงานได้เปิดปฏิทินโหราศาสตร์เพื่อดูดาวในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ สิ่งที่โฟกัสคือดูว่าดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีใด และส่องแสงหรือตรีโกณถึงดาวจรใด เพื่อดูว่ามีดาวพระเคราะห์ใดที่มีออร่าส่งผลต่อดวงชะตาบ้าง ต่อมาคือดูว่าดาวพระเคราะห์ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึงได้ทำเนียบใดบ้าง และดูว่าดาวพระเคราะห์มีการโคจรอย่างไร เป็นปกติหรือไม่หรือถ้าพระเคราะห์ใดโคจรมน พักเสริฐก็จะต้องนำมาประกอบวิเคราะห์คำพยากรณ์ร่วมด้วย เรามาดูที่ดาวอาทิตย์กันก่อน ดาวอาทิตย์เดินตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต ตามปกติจะยกย้ายราศีทุกๆกลางเดือน ตามปฏิทินดาวเราจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึง 16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ที่ราศีกัน ช่วงวันที่ 17 ตุลา ดาวอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีตุล และอยู่ที่ราศีตุลไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 วันที่ 16 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ยกเข้าราศีพิจิก และอยู่ที่ราศีพิจิกไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2567 วันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีธนู และอยู่ที่ราศีธนูไปจนถึงสิ้นปี 2567 จากนั้นเราก็ดูว่าดาวใดบ้างที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับอาทิตย์ คือเป็น 1 เป็น 9 เป็น 5 กับดาวอาทิตย์ ลองสังเกตดูตามรูป ทีมงานได้ทำเครื่องหมายพระอาทิตย์ไว้ทั้ง 3 มุม และเน้นตัวเลขดาวจร ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง เป็นเลขไทยแบบหนาสีเหลือง ดาวนี้จะเป็นดาวที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิพล ส่งผลถึงดวงชะตาของเราอย่างแน่นอน แต่จะมาอย่างไร ช่วงไหน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
เมื่อเราดูตามไทม์ไลน์ของดาวอาทิตย์ เพื่อหาดาวพระเคราะห์ที่ได้รับแสงหรือตรีโกณกับดาวอาทิตย์ดังนี้ ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันจะส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีกันในวันที่ 1-5 ตุลาคม 2567 ดาวพฤหัสและมฤตยูที่ราศีพฤษภในวันที่ 1-16 ตุลาคม 2567 ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีมิถุนในวันที่ 17-18 ตุลาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีตุลในวันที่ 17-23 ตุลาคม และส่องแสงถึงดาวเสาร์ที่ราศีกุมวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิกจะส่องแสงถึงดาวเกตที่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีกรกฎในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวราหูที่ราศีมีนในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมและในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนูไม่มีดาวพระเคราะห์จรที่ส่องแสงไปถึงตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมไปจนถึงสิ้นปี 2567 ค่ะ
เมื่อเราได้ช่วงเวลาที่ดาวสะท้อนแสงจากอาทิตย์เป็นไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เราจะกล่าวถึงองค์ประกอบสำคัญของการพยากรณ์ดาวจรที่นักพยากรณ์ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือการโคจรของดวงดาว ก่อนที่จะทำนายต้องดูว่าดาวเดินปกติดีหรือไม่ ถ้าเดินตรงก็ทายไปตามตรง ถ้าเดินวิปริตก็ต้องทำนายให้สอดคล้องกับการเดินของดวงดาวด้วย ทีมงานได้ทำกราฟิกแสดงการโคจรวิปริตไว้เพื่อให้ทุกคนดูง่ายขึ้น พร้อมสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม 2567 ดาวพระเคราะห์ที่โคจรวิปริตมีอยู่ 4 ดวง คือดาวพุธโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน ไปจนถึง 12 ธันวาคม 2567 ดาวพฤหัสโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปีหน้า หรือปี 2568 ดาวเสาร์โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ไปจนถึง 18 พฤศจิกายน 2567 และดาวมฤตยู โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2567 ไปจนถึง 29 มกราคมปีหน้า หรือปี 2568 เมื่อเราได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้ว เราก็จะเข้าสู่ภาคพยากรณ์กันต่อเลยนะครับ ในภาคพยากรณ์ทีมงานจะไล่ตามไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ไปจนถึงสิ้นปี โดยมีลำดับดังนี้ เราจะแบ่งช่วงเวลาการพยากรณ์ตามดาวอาทิตย์ออกเป็น 4 ช่วง คือช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ราศีกันย์ ดาวอาทิตย์อยู่ราศีตุล ดาวอาทิตย์อยู่ราศีพิจิก และดาวอาทิตย์อยู่ราศีธนู และในแต่ละช่วงนั้น เราจะแบ่งเป็นช่วงย่อยลงไปอีก ตามดาวจรที่อาทิตย์ส่องแสงถึง หรือตรีโกณถึง โดยทีมงานจะเริ่มจากการดูดาวจรที่มีช่วงระยะเวลาที่สั้นที่สุดเป็นลำดับแรก และไล่เรียงไปจนครบทุกดาวนะครับ วิธีการพิจารณาดูดาวอาทิตย์จร กับดาวจรที่อาทิตย์ตรีโกณถึง เราก็จะดูว่าดาวจรนั้นอยู่ในเรือนชะตาใดของลัคนา และพยากรณ์ผลที่เกิดขึ้นของลัคนาแต่ละราศี โดยเรียงลำดับเวลาจากน้อยไปหามากนะครับ ในช่วงแรกดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันย์ คือวันที่ 1 ถึง 16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันย์ จึงตรีโกณถึงราศีกันย์ ราศีมังกร และราศีพฤษภ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์ก็คือดาวจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และมฤตยู เราจะไล่ไปทีละดาวกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนวันที่ 1-3 ตุลาคม 2567 ดาวจันทร์จรอยู่ที่ราศีกันไม่มีทำเนียบเป็นภพพันธุการโคจรปกติทำนายว่าจะเกิดเหตุกับบ้านที่อยู่อาศัยหรือเกิดเหตุกับญาติญาติถ้าเดิมจันทร์ของเราดีก็จะเกิดเรื่องดีๆกับบ้านที่อยู่อาศัยหรือญาติญาติของเราแต่ถ้าเดิมจันทร์เสียหมายความว่าเรื่องที่เกิดกับญาติญาติหรือบ้านช่องที่อยู่อาศัยจะกลายเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคมีการเสียสุขภาพเจ็บป่วยหรือเกิดความเสียหายกับบ้านที่อยู่อาศัยก็เป็นได้วันที่ 1-5 ตุลาคม 2567 มีพุธจรที่ราศีกันได้ทำเนียบเกษตรมหาอุดการโคจรปกติอยู่ในภพพันธุทำนายว่าเจ้าชะตาพยายามที่จะพูดแต่ก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูกถ้าเดิมพูดของเราดีก็หมายความว่าเราพยายามอยากจะพูดในเรื่องดีๆถ้าเดิมพูดของเราเสียก็หมายความว่าพยายามจะพูดแต่พูดไปแล้วไม่ดีไม่คุ้มค่า วันที่ 1-16 ตุลาคม 2567 อาทิตย์จรที่ราศีกันไม่มีทำเนียบเป็นภพพันธุการโคจรปกติทำนายว่าจะต้องขนขวายพยายามจึงจะมีเกียรติเราก็มาดูน้ำหนักของอาทิตย์เดิมถ้าอาทิตย์เดิมของเราดีก็หมายความว่าไม่ต้องพยายามมากขนขวายแค่น้อยๆแต่ว่าได้เกียรติเยอะแต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียก็หมายความว่าต้องพยายามอย่างมากเลยพอทำไปเสร็จแล้วก็มีแค่คนปรบมือให้ต่อมาดูดาวพฤหัสบดีจรที่ราศีพฤษภไม่มีทำเนียบเป็นภพวินาศะและการโคจรพักทำนายว่า ช่วงนี้จะห่างไกลผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไม่ช่วย หรือมีเรื่องที่เสื่อมเสียชื่อเสียง ต่อมาดูน้ำหนักของพฤหัสเดิมของเรา ถ้าพฤหัสเดิมดีก็หมายความว่า ผู้ใหญ่นั้นอยู่ไกลจึงมาช่วยไม่ได้ จะทำอะไรก็ต้องทำเอง แต่ถ้าเดิมพฤหัสเสียก็หมายความว่า ปกติผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วยอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยิ่งไม่สนใจเราเลย แล้วยังทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกด้วย ต่อมาดูดาวมฤตยูจรที่ราศีพฤษภไม่มีทำเนียบอยู่ในภพวินาศะการโคจรพัก ทำนายว่าความอาเพศต่างๆได้จบลงได้เข้าสู่ภาวะปกติ
ช่วงที่ 2 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลคือวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะตรีโกณถึงราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุน ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวอังคาร พุธ และเสาร์ เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนวันที่ 17-18 ตุลา 2567 อังคารจรเข้าราศีมิถุนไม่มีทำเนียบเป็นภพตนุการโคจรปกติ ทำนายว่าจะต้องลงมือทำด้วยตนเองหรือมีเกณฑ์จะได้เดินทาง ต่อมาดูน้ำหนักของอังคาร ถ้าอังคารเดิมของเราดีก็หมายความว่าเราจะได้แสดงฝีมือ หรือเดินทางไปแล้วกลับส่งผลดี แต่ถ้าเดิมอังคารเสียก็หมายความว่าทำแล้วไม่ค่อยได้ผล ทำแล้วไม่ส่งผลที่ดี หรือถ้าเสี่ยงไปแล้วก็มักจะไม่ได้ผล ทีนี้เราก็ดูว่าอังคารเนี่ยจรเข้ามาทับลัคนาก็ได้เกณฑ์นระเอกะ คือกุมลัคนาคนราศีนระ ราศีนระก็มี5ราศีคือราศีกุมมิถุน กัน ตุลและธนู เมื่อดาวจรมาได้องค์เกณฑ์ส่งเสริมให้เจ้าชะตามีความสูงส่ง ประสบความสำเร็จตามตำรากล่าวว่าภูมิกินทันจะราชาวะ หมายความว่าพระอังคารเป็นเกณฑ์จะได้เป็นพระยามีอานุภาพมาก ก็คือจะได้มีตำแหน่งสูงส่ง มีอำนาจ เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าผู้บริหารอยู่เหนือผู้อื่น แต่ระยะเวลาสั้นไปหน่อยนะคะ อังคารจรมาอยู่แค่2วัน ถ้ามีโอกาสก็ต้องรีบฉกฉวยโอกาสนี้ไว้ให้ได้นะคะ ต่อมาวันที่ 17-23 ตุลาคม 2567 ดาวพุธจรเข้าราศีตุลไม่มีทำเนียบอยู่ในภพปุตตะการโคจรปกติ ทำนายว่าจะได้พูดคุยกับปุตตะคือบุตรหลานบริวาร หรือไปตกลงกับเรื่องที่ยังไม่ส่งผล ต่อมาดูน้ำหนักพุธของเรา ถ้าพุธเดิมของเราดี เราก็จะพูดคุยกันดีๆกับลูกหลาน คุยถึงผลดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ถ้าเดิมพุธของเราเสียก็หมายความว่าคุยกับบริวารแล้วก็ไม่คุ้มค่า ช่วงนี้คุยกับลูกน้องแล้วก็จะมีเรื่องหัวเสียเกิดขึ้นสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนแล้วก็จะเห็นว่ามีดาวทำมุมกับลัคนาได้เป็นตรีโกณ147 ในช่วงวันที่ 17-23 ตุลาคมด้วยนะคะ ตรีโกณนี้เป็นตรีโกณธาตุดิน หมายถึงกิจการที่เป็นหลักแหล่งมีความสุขุมมั่นคงทำหน้าที่ตั้งรับ เป็นตรีโกณถึงลักก็หมายถึงกิจการนั้นทำด้วยตนเอง บริวารผู้น้อยและก็ผู้หลักผู้ใหญ่3ส่วนร่วมมือกัน ส่วนดาวในตรีโกณก็คือ 147 นะคะ แต่ว่าเสาร์เดินพัก โดยทั่วไป 147 นี่หมายความว่าเรื่องราวที่ดีมีความคุ้มค่า ตัดสินใจไปแล้วมีผู้ใหญ่สนับสนุน แต่พอเสาร์พักก็อ่อนลงเรื่องการตัดสินใจนะคะ หมายความว่าร่วมมือกันแล้วแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ หรือว่าตัดสินใจได้แล้ว แต่ยังติดขัดบางประการทำให้ลงมือทำไม่ได้ค่ะ ต่อมาวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน 2567 อาทิตย์จรเข้าราศีตุลได้ทำเนียบนิดเป็นภพปุตตะการโคจรปกติ ทำนายว่าสิ่งที่เราลงมือทำในตอนนี้จะมีคนยอมรับในภายหลัง ต่อมาดูอาทิตย์ของเรานะคะ น้ำหนักดีไหม ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราดีหมายความว่าต่อไปในภายภาคหน้าเราจะได้รับเกียรติอย่างมาก แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียก็หมายความว่าสิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ย ต่อไปภายหลังก็จะมีคนมาตบมือให้ ต่อมาดูดาวเสาร์จรที่ราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรเป็นภพสุภาการโคจรพัก ทำนายว่าช่วงนี้เราไม่เหนื่อยเรื่องของเจ้านาย ผู้ใหญ่นี่ไม่ทำให้เราเครียด และเราก็ไม่ทุกข์ด้วยเรื่องความเจริญก้าวหน้าต่อมาดูว่าดาวเสาร์ของเราเดิมนั้นเสาร์ดีหรือร้ายนะคะ ถ้าเสาร์ของเรานี่เดิมเป็นดาวที่ดี เจ้านายผู้ใหญ่ก็จะดี ทำให้เราไม่ต้องเดือดร้อน แต่ถ้าเดิมเสาร์ของเราเสียก็หมายความว่าเราไม่แคร์ไม่สนใจกับความเจริญก้าวหน้าในภายหน้าสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนเมื่อดาวพุธยกออกไปจะเห็นว่าดาวที่ทำมุมกับลัคนาได้ตรีโกณ 17 ในช่วงวันที่ 24 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน ตรีโกณนี้เป็นตรีโกณธาตุดิน มีความหมายเหมือนเดิมก็คือเป็นกิจการที่เป็นหลักแหล่งนะคะ มีความสุขุมมั่นคงแล้วก็ตั้งรับ ตรีโกณถึงลัคก็หมายความว่าเจ้าชะตาทำกิจการด้วยตนเองโดยมีผู้ใหญ่และผู้น้อยนะคะ หัวหน้าแล้วก็ลูกน้องเนี่ยมาช่วยสนับสนุนดาวในตรีโกณเป็น 17 นะคะ โดยที่เสาเดินพัก โดยทั่วไป 17 คู่ธาตุไฟหมายถึงวิทยาการขั้นสูง การตัดสินใจที่เด็ดขาด แต่ช่วงนี้เสาพักจึงอ่อนลงเรื่องวิทยาการและการตัดสินใจ จึงทำนายว่าช่วงนี้ถ้าทำกิจการอะไรอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ หรือตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาดค่ะ
ช่วงที่ 3 ดาวอาทิตย์จะจรอยู่ที่ราศีพิจิก คือช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิก จะตรีโกณถึงราศีพิจิก ราศีมีน และราศีกรกฎ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวเกต อังคาร พุธ และราหู เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนวันที่ 16 พฤศจิกาถึง 3 ธันวา มีดาวเกตจรที่ราศีพิจิกไม่มีทำเนียบ เป็นภพอริ การโคจรปกติ ก็ทำนายว่าเกตมาตกอริ ศัตรูจะทำอันตรายไม่ได้ เจ้าชะตาจะได้ปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ ในการทำนายดาวเกตเราก็ไม่ต้องไปดูว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนา เพราะเกตนี้เป็นดาวบุญมีลักษณะช่วยเหลือเกื้อหนุนแม้ไปตกในช่องที่เสียก็ยังช่วยอุดไว้ไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้นมาได้ ต่อมาวันที่ 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาคม 2567 อาทิตย์จรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบเป็นภพอริและการโคจรปกติทำนายว่าจะต้องผ่านพ้นอุปสรรคไปเสียก่อนจึงจะมีเกียรติ ต่อมาเราก็มาดูว่าอาทิตย์ในดวงเดิมของเรานี้ดีหรือร้าย ถ้าอาทิตย์เดิมนั้นดีก็หมายความว่าผ่านอุปสรรคน้อยๆแต่ได้รับเกียรติอย่างมาก แต่ถ้าใครที่มีอาทิตย์เดิมเสียก็หมายความว่าต้องผ่านอุปสรรคมาก เสร็จแล้วก็จะมีแค่คนมาปรบมือให้ ต่อมาดูดาวอังคารจรเข้าราศีกรกฎได้ทำเนียบนิด เป็นภพกระดุมพระการโคจรปกติก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะได้เดินทางหรือจะได้ทำในสิ่งที่มีค่า ถ้าเดิมอังคารของเราดีก็หมายความว่า ถ้าเดินทางหรือลงมือทำอะไรแล้วก็จะได้ผลตอบรับเป็นเงินเป็นทอง แต่ถ้าอังคารเดิมของเราเสียก็หมายความว่าทำงานตั้งเยอะทำมากได้เงินน้อยทำไปแล้วก็ไม่คุ้มความเสี่ยงต่อมาดูดาวพุธจรที่ราศีพิจิกไม่มีทำเนียบเป็นภพอริและโคจรมนก็หมายความว่าเจ้าชะตาไม่อยากจะพูด ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปแล้วก็มีแต่ปัญหาเราก็มาดูว่าพุธเดิมของเรานี้เป็นอย่างไร ถ้าพุธเดิมของเราดีก็คือเราคิดว่าไม่พูดดีกว่า ถึงพูดไปแล้วก็มีปัญหาแต่ปัญหาไม่มากแก้ไขได้แต่หากพุธเดิมของเราเสียพูดไปแล้วก็เกิดปัญหามีความเสียหายเกิดขึ้นไม่คุ้มค่าที่จะพูด ต่อมาดูดาวราหูจรเข้าราศีมีนไม่มีทำเนียบอยู่ในภพกัมมะการโคจรปกติทำนายว่าช่วงนี้วุ่นวายเรื่องงานเป็นคนบ้างานบ้าเรียน เราก็มาดูน้ำหนักราหูในดวงเดิมของเรา ถ้าเดิมราหูดีก็เพราะว่ามีงานดีมีงานใหญ่เราก็จึงวุ่นวายเพราะว่ามีงานดีๆเข้ามา แต่หากเดิมราหูเสียก็หมายความว่าที่เราวุ่นวายเพราะการงานและการเรียนของเรามันเริ่มมีปัญหา ต่อมาเราจะสังเกตเห็นว่าคนราศีมิถุนเนี่ยมีดาวจรได้ตรีโกณด้วย เราจะเห็น 1348 ทำมุมกันอยู่ใน3ราศีธาตุน้ำ ตรีโกณธาตุน้ำจะมีลักษณะเยือกเย็นแล้วก็ปรับตัวไปตามสถานการณ์ ทีนี้มาดูเรือนชะตาที่ดาวไปอยู่ในตรีโกณก็คือภพกระดุมพระอริกัมมะ อันนี้เป็นตรีโกณเท่ากับส่งผลถึงเงินงานและการแก้ปัญหา ก็หมายความว่าพอทำงานได้เงินมาแล้วก็เอาเงินไปแก้ปัญหา จึงไม่มีผลงอกเงยเป็นกำไร แต่ว่าทำไปแล้วก็มีลักษณะเท่าเดิม ทีนี้พอเราดูดาวในตรีโกณ 1348 เป็นดาวที่ไม่ได้ก๊กไม่ได้กลุ่มอะไร มีดาวถูกกันเพียงคู่เดียวก็คือ 38 เป็นคู่ธาตุลมที่ภพกระดุมพระกัมมะ นั่นก็คือสามารถหาเงินหาทองได้คล่องจากการทำงาน แล้วก็มีดาวอีกคู่หนึ่งก็คือ 14 นะคะ พุธเดินมนอยู่ที่ภพอริ ทำให้มีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญา หรือเอกสารสัญญาต่างๆที่จะเซ็นจะต้องล่าช้าออกไป ผลที่ได้จากสัญญาก็อาจจะไม่ได้หรืออาจถ้าได้ก็ได้ช้า
ช่วงที่ 4 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู คือวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู จะตรีโกณถึงราศีธนู ราศีเมษและราศีสิงห์ จากรูปเราจะเห็นได้ว่าไม่มีดาวที่ได้รับแสงจากดาวอาทิตย์
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนอาทิตย์จรเข้าราศีธนูไม่มีทำเนียบอยู่ในภพปัตตนีการโคจรปกติทำนายว่าคนรักคนสนิทยอมรับนับถือเรา ต่อมาเรามาดูอาทิตย์เดิมในดวงชะตาว่าอาทิตย์ของเราเดิมนั้นดีหรือร้าย ถ้าเดิมอาทิตย์ดีคนรักก็จะยกย่องให้เกียรตินับถือเราเป็นอย่างดี แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียคนรักคนสนิทก็แค่ปรบมือให้
ทีมงานตาณฑวะขอจบการพยากรณ์ช่วงท้ายปีไว้เพียงเท่านี้ อันที่จริงดาวจรนั้นส่งผลประมาณ 30% หรือแค่1ใน3ส่วนของชะตาชีวิต อีก2ส่วนที่เหลือประกอบไปด้วย ดาวเดิมส่วนหนึ่ง ดาวจรกระทบดาวเดิมอีกส่วนหนึ่ง เมื่อได้ดูพยากรณ์ไตรมาสสุดท้ายกันไปแล้ว อาจจะมีทั้งดีและร้าย ขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดี และมีสติแก้ไขในสิ่งที่ร้าย เพื่อใช้วิชาโหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต สุดท้ายนี้ทีมงานจึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอขอบพระคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราตลอดมา สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ